Underneath the yellow light, thoughts racing, trying to hit a lick right now. So you know I can't come outside. I can see the world from
สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน พบกับปุ๊อีกแล้วปุ๊ channel วันนี้ พามากินส้มตำตำบักฮุงแซ่บที่สุดในโลกนี้บ่มีตัวใดแซ่บแล้ว เบิ่งเด้อ เออ เอ้ย มื้อนี้มีหลายอย่าง มี ส้มผัก มีแคบหมู เอ้ย มีแหนมนี่เห็นบ่ มีตำบักฮุง ข้าวเส้นขนมจีน แล้วก็หมูย่าง มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง โอ้ยเห็นอยู่บ่นี่เห็นอยู่บ่เอานี่ให้เบิ่งอีกเทื่อนี่โอ้ย โอ้ย มามามา เออมันก็แซ่บเลย โอ้ย เบิ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งนี่ต้องกินคำใหญ่ๆมันจังสิแซ่บ ถ้าแซ่บอีหลีต้องซื้อมากินอยู่บ้านใส่มือกินแซ่บแน่นอน โอ้ แต่ว่าอีหลีเด้อ เรื่องเผ็ดนี่ ต้องหอยยงให้พริกบ้านเฮา พริกบ้านเฮาเผ็ดกว่า รอบที่แล้วเฮ็ดมาม่าเกาหลีหยังอะแม่นบ่ บ่เผ็ด สำหรับเฮาสำหรับตัวผมผมบ่เผ็ดบ่เผ็ด เพราะว่าหยังหนึ่ง มันเป็นเผ็ดแบบ แสบแสบลิ้นแหมมันบ่แม่นเผ็ดแบบ มันบ่แม่นเผ็ดคือบักพริกบ้านเฮาอะนะมันเป็นอันนั้นมันเป็นเผ็ดเผ็ดแบบแสบลิ้น นัวครับ พี่น้องนัวให้ โอ้ยเบิ่งเบิ่งโอ้ย <coughs> ว้าวเลยว่าตำบักหุ่งนี่ขาดบ่ได้ ผู้ใดค่ะผู้ใดว่า ลองบ่ลองกินตำบักหุ่งบ่เป็นนี่ <laughs> บักกอกกูเลย โอ้ย เบิ่งพี่น้องเนี่ย สมพัก เก้าคันนี่ ต้องกินแบบนี้
Triple kill!
นี่แหละของแสบที่สุด ของบ้านเฮา บ่มีอิหยังแสบซ้ำนี่ล่ะ เห็นปะ พ่อแม่พี่น้อง จะเตือนบอกว่าขอจะกินเบิร์ดค่อยเบิ้ง ขออยากให้ยัง
กินเสร็จแล้ว อะไรคือว่า
กระปู กระปูแบบกรอบ
จะพอคุณก็เป็นเปอร์เซ็นต์แบบ ดูนะพี่ดูนะ
แคบหมูแบบกรอบด้วย
ไม่ต้องใจ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ใช่ ไม่ แดงชม แดงช้ำแล้วแบบ
หมูย่างแม่เพิ่นเอามาหา เพิ่นเอามาไหวก็เลยว่า เฮ็ดตำบักหุ่งกินดีกว่า เพราะอะไรกันมันกันเข้ากัน โอ้ยเผ็ด อันนี้เผ็ดเผ็ดก่อนมาม่า 100% เลย ต้องได้กินน้ำบ่กินน้ำบ่ได้ สิเบิดล่ะ ผักบุ้งเนี่ย บำรุงสายตาเด้อพี่น้องกินหลายๆ โดยเฉพาะกินกับตำบักหุ่งเนี่ย เบิดแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ขนาดผู้เรียนยังมี
สิตาย โอ้ยบักเผ็ดเนอะสัว โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด
กินน้ำ
แต่แซ่บ
กินน้ำ
เมื่อวานบนว่าอยากกินตำบักหุ่งแห้งเนาะ
เยอะ
สมใจอยากกันบ่นี่ โอ้ย เบิ่งจ้ะล่ะ เกลี้ยงตับ <laughs> กินได้จังใดวะ <laughs> โอเคทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ โอ้ย สีสัน สีสันเด้อโอ้ยเผ็ดแห้งบ๊ายบาย